สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ที่เราได้พบกัน แม่สมร วันนี้แม่หมอนจะมาสอนสอยเสื้อผ้าอีกแล้วนะคะ สอนปักเย็บแบบง่ายๆ ที่ใครๆ ก็ทำได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ได้เข้ามาชมหรือมาแวะชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน แม่หมอนก็ยังไม่มีเพื่อนเลยค่ะ มีเพื่อนแค่สามคนค่ะ <laughs> มีแค่สามคนเอง ว่าแล้วก็อายเขาเนาะ เนี่ย วันนี้แม่หมอนนะจะมาสอนเนี่ย สอยแบบฟันปลาธรรมดานะคะ สอยชายเสื้อ ชายกระโปรงค่ะ ชายกางเกงก็ได้นะคะ ที่มันหลุดมันลุ่ยเราสามารถซ่อมเองได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงหรือผู้ชาย เราก็สามารถที่จะซ่อมเองได้ค่ะ ขอให้มีแค่เข็ม เข็มมุด เข็มกับด้ายก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ด้ายมันก็มีเยอะแยะนะคะ ด้ายแบบซื้อทีนึงได้หลายสีอย่างเงี้ยค่ะ เอานะคะ วันนี้ก็มาดูกันได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามแม่หมอนด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเอาแบบ ถ้าเป็นผ้าที่เป็นกระโปรงบางตัวที่ไม่มีแหวก ไม่มีแนวอะไร ไม่มีแหวกอะไร มันก็จะกลมๆ ไป เราก็พับขึ้นได้เลย จะได้ไม่มีไอ้สาบแบบนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเราเผื่อไว้ เอายากไว้ก่อน เราทำสาบไว้ด้วย ถ้ากลมๆ ก็คือพับขึ้นอย่างเดียว พับขึ้นอย่างเดียว อันนี้เราก็พับตามนี้นะคะ แล้วก่อนอื่นเราจะไปเนาก่อนเนาะ จะได้ง่ายค่ะ เนาให้เป็นแนวไว้ มันจะได้ไม่มายุ่งยากกับเข็มมุดที่ขวางอยู่เนี่ยนะคะ เนาไว้ เนาห่างๆ เดี๋ยวจะได้ดึงออกง่ายๆ ค่ะ จิ้มจิ้มไป จิ้มขึ้น จิ้มลง แค่นี้ก็ได้ค่ะ จิ้มหลายๆ ครั้งก็ได้ค่ะ เอาคนละสีเลย ทีนี้จะได้เห็นง่ายๆ กันค่ะ จะได้ไม่หลงสีกัน สีแดงนี่คือด้ายเนาค่ะ เนาให้เป็นแนวไม่ให้หลุด เนาแทนเข็มมุดนะคะ เข็มหมุดนะ เขาเรียกเข็มหมุด แม่ก็เข็มมุดตลอดเลย ติดเมืองเจ้า ถ้าอู้ไทยไปเดี๋ยวก็สดเมียงหาเมาะ <laughs> เดี๋ยวแหมน้อยนึ่ง แม่หมอนจะมีภาษาเมืองวันละกำเพิ่มหื้อแหมนะเจ้าเนาะ วันนี้เอาแต่สอยไปก่อน <laughs> เอาสอยหื้อมันรอดก่อน เพื่อเฮาสอยหยังเสร็จเรียบร้อย หรือว่าเราสอย เราสามารถทำอะไรพวกนี้แบบง่ายๆ พวกนี้ได้แล้ว เดี๋ยวแม่หมอนจะสอนทำ อาจจะเป็นกระเป๋า เก็บสิ่งของเล็กๆ น้อยๆ หรือกระเป๋าเอาไว้เป็นของชำร่วยค่ะ ของชำร่วยก็ได้ ในวันเกิดนะ วันเกษียณน่ะ วันเกษียณนี่ไม่มีมั้ง มีแต่แม่หมอนคนเดียวนี่มีวันเกษียณ <laughs> ของคนอื่นเขายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย อันนี้คือเนานะคะ เราเนา เนา เนา เนาไปเรื่อยๆ นะคะ ลืมดูในวิดีโอ ตั้งหน้าตั้งตาเนาเอง นี่นะคะ เราก็เนาไป ก็เหมือนเย็บธรรมดานี่แหละค่ะ เย็บธรรมดาให้มันไปเรื่อยๆ เอาละ พอละแค่นี้ ตัดเลย เราเนาให้มันสุดนะคะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่เราทำนะคะ เนาให้สุด <laughs> แต่อันนี้เราจะเอาแค่เท่าที่เราเรียนเนาะ เราเรียนมันจะได้เห็นชัดๆ กัน อันนี้ใช้ด้ายขาวตามเคยนะคะ หมุนนะคะ หมุนเพื่อที่ปิดตูดด้าย ปิดตูดด้าย ปิดตูดด้ายเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เริ่มเลยนะคะ เอานะคะ เอ้า <laughs> สอยทับอันนี้ เป็นไร นี่นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนเมื่อวันก่อนเนาะ เพราะว่าเรามี อาจจะเป็นชายเสื้อที่มันเป็น มาใส่กระดุมอะ ให้มันจะมาทบกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเย็บตัวนี้ก่อน เย็บไอ้ตัวที่มันเป็นตูดตรงนี้นะคะ เย็บข้างล่างขึ้นไปก่อน โดยการล้วง เอาเข็มล้วงเข้าไปในก่อน แล้วก็จิกออกมา ซ้ายขวา ซ้ายขวาเนี่ย ลอดไปลอดมาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ด้ายมันจะได้อยู่ข้างในค่ะ ไอ้ที่มันหลุดลอดมานี่ก็ปลายด้าย ตัดแล้วก็จะไม่เห็นละนะคะ แล้วก็มาจนสุดบน สอยมาจนสุดบนนี่ เราก็ทำการปิดหัวด้วยนะคะจิ้มลงไป นิดนึง แล้วเราก็ ผูกนะคะผูกไว้ นี่นะคะจิ้มจิ้มลงไปเอาเข็มจิ้มลงไปเห็นไหมคะเนี่ย แม่หมอนก็ดู นี่ไม่เป็น เสร็จแล้วก็ได้นี่แหละ หมุนรอบเข็ม หมุนรอบเข็มแล้วจับไว้ค่ะแล้วก็ดึง ระวังอย่าให้เส้นด้าย มันไป ติดกันนะคะ เดี๋ยวมันจะแก้ยาก แล้วทีนี้อ๋อนึกได้ จะทำอย่างอื่นเลยอะ เราจิก ลงมาตรงนี้นะคะเรามาจิกตรงห่างจากนี่นะคะนี่ข้างบนเนาะข้างบนอยู่ตรงนี้ ข้างบนอยู่ตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็เข้ามานิดนึง แล้วก็ต่ำลงมานิดนึงก็สัก เซนค่ะอาจจะไม่ถึงเซนนิดนิดนิดนึงเดี๋ยวจิ้มลงไปจิกเอามานิดนึง จิกเอาไอ เนื้อผ้ามานิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราก็ ดึงปลายเข็มมา มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นี่ธรรมดาเนาะแล้วเสร็จแล้วเราก็ มาเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็จิ้มลงไป จิ้ม ผ้าข้างบนที่เราทบกับผ้าข้างล่าง จิ้มให้สุดข้างล่างเลยแล้วก็ ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ อย่างนี้ ดึงได้เสร็จแล้วเราก็มาจิก ตรงข้างล่างอีกทีให้มัน ระหว่างห่างก็ เกือบเซนนะคะ นี่ ไม่ก็กะไม่ถูกนะเอาพองามว่าแล้วก็จิ้มข้างบน จิ้มข้างบนนี้นะคะ ปักลงไป แล้วก็ ดึงขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันเป็นฟันปลาแล้วนะคะตอนนี้มีสองฟันแล้วนะคะ มีสองฟันแล้วนะคะเนี่ย สีขาวๆนี่นะคะ แล้วก็จิกลงมา ถ้าอยากให้สวยก็ เล็งดีๆค่ะ เว้นระยะให้พองามมันก็จะงาม แล้วก็ จิกข้างบนอีกที ทำอย่างนี้ไปค่ะเรื่อยๆ ลงข้างล่าง เห็นไหมคะ นี่ค่ะมันจะเป็นฟันปลาแล้วค่ะเนี่ยฟันปลาแล้วเนี่ย แล้วก็ไปจิกข้างบนตรงนี้ค่ะ จิกลงไป ก็มาตรงนี้ จิกลงไป แล้วก็ขึ้นมา ทำอย่างนี้ค่ะไปเรื่อยๆ มันจะได้ฟันปลาแบบนี้นะคะ อย่างนี้น่าจะดีกว่านี่ ค่ะ เสร็จแล้วก็ เอา จิกถูกข้างล่าง กันนะคะ ทุกคน ได้มันติด ต้องถอดไหมออกก่อน <laughs> เมื่อกี้เนาติดข้างล่างไง ติดเอาผ้าอื่นติดเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเย็บติดไปด้วย ดึงออกก่อนค่ะ ดึงออกก่อน เอ้า ดึงออกอีก เอาหมดละค่ะ หมดละ ทีนี้ก็ มาใส่ด้ายใหม่ <laughs> จะได้ไหมน้อ <coughs> เอาเข็มเล่มนี้ดีกว่าใหญ่หน่อย เย้ ฟลุกค่ะ จิ้มทีเดียวได้ ปกติจะยากมาก <laughs> นะคะ แล้วก็จิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมานะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ตักขึ้นมา แล้วก็ ตรงนี้เราก็กะพอดีก็จิ้มลงไป แล้วก็ตักขึ้นมา ระวังด้าย นี่นะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ตักขึ้นมา เอา นะคะ ก็จิ้มลงไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ จนจบ เอาละค่ะ ดูดีๆ นะคะ จิ้มลงไปแล้วก็ขึ้นมา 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 อ๋อ แย่งกันออก นี่นะคะ ภาพแล้วเนาะ ถ้าดูด้าน อันนี้คือด้านในเนาะ ด้านในมันจะเป็นสลับฟันปลาแบบธรรมดา แล้วข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ย ถ้าเราใช้สีเดียวกันมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะคะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มันจะมีความแน่นหนาอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเราเย็บแบบนี้นะคะ แน่นหนาเยอะเยอะเลยทีเดียวค่ะ แบบนี้ก็เยอะเยอะอยู่ เพราะว่ามันจะดึงรั้งไว้ทั้งเป็นสองแนวอะค่ะ เป็นสองแนว แนวบนกับแนวล่าง นี่นะคะ เหมาะมากสำหรับสอยกางเกง นี่นะคะ ทุกคน นี่ข้างในนะคะ แล้วตรงหัวมุมเราก็เย็บปิด เย็บปิดตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่ก็เราก็สอยอย่างนี้ไป สอยไปจนสุด แล้วก็ไปถึงทางสุดท้าย ถึงทางสุดท้ายก็ทำให้เหมือนอันเดิมนะคะ เนี่ยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายๆกันนะคะ ท้ายๆกัน เอาให้มันจบเหมือนรอบก่อนเลยค่ะ มีข้างหน้าแล้วก็มีข้างหลังให้สุดเลย จะได้เห็นภาพมันชัดๆนะคะ นี่ข้างหลังก็จะพับแบบนี้ด้วย กระโปรงแหวกหรือชายเสื้อเชิ้ตอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องมีติดกระดุมข้างหน้าเนาะ เขาจะติดกระดุมข้างหน้า มันก็จะได้ มันจะมีหัวมุมอยู่สองข้าง มีหัวมุมแล้วมีผ้าที่พับอยู่สองข้างเนี่ยค่ะ มาประมาณนี้เลยเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือผ้าพับเข้าไปแล้วก็ เนี่ยนะคะ เนี่ยเนาะ พับเข้าไป พับเข้าไปแล้วก็พับขึ้น เนี่ยค่ะ จะเป็นมีฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เนาะ เย็บไปก่อนติดไว้ก่อน นี้นะคะประมาณนี้เนาะด้านนี้ก็แบบนี้เนาะ ด้านนี้ก็แบบนี้นะคะ เย็บมาเรื่อยๆเย็บมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงสุด มัดขอดก่อน นะสมมติว่าเย็บมาจนถึงตรงนี้แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะเย็บจิกให้เหมือนเดิม เหมือนอัน ก่อนๆที่เราทำกันเมื่อกี้ เอา เข็มใส่ก่อน เสร็จแล้วก็ ลงมาตรงนี้ จิกขึ้นไป ให้มันเป็นสลับฟันปลาอย่างนี้นะคะ นี่ เย็บไปเรื่อยๆค่ะเย็บไปเรื่อยๆ เว้ยตรงนี้ไม่สวย เอียงใส่กล้องด้วย นะคะ จนมาถึงสุดนะคะตอนนี้สุดแล้วสุดแล้ว ทำมาถึงสุดนี่เราก็ เรียกว่าอะไรดี มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน กันที่จะหลุดไหลไปทางอื่น มัดแล้วนะคะเนี่ย ทำสักสองรอบหนึ่งนะคะทุกคน ทำสองรอบหนึ่งเนี่ย หมุนหมุนนะคะ แล้วก็ลูดนะคะ อ๋อหลุด หมุนหมุนแล้วก็ลูดนะคะทุกคน ก็จะได้สองรอบละแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็ ไปถึงไหนนะ ยื่นไปติ๊กติ๊ก ยื่นไปข้างหน้าติ๊กติ๊ก <laughs> แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ปิดท้ายนะคะปิดหัวตรงนี้นะคะเพราะว่ามันมีรู แล้วก็สอด ซ้ายขวาซ้ายขวาไป สอดตามรูไป แล้วก็กลับมาทางซ้าย ไต่ไปที่รูก็สอดทางขวาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาก่อนก็ได้อ่ะดึงขึ้นมา มันก็จะติดกันแล้วค่ะเนี่ย เราสอดซ้ายสอดขวามันก็ดึงเข้าไปแล้ว แล้วเราก็จะมัดด้าย แล้วก็สอดมาทาง นี้อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมัดด้าย นะคะ เอาในๆเพื่อที่จะได้ไม่เห็น รอยมัด แล้วเสร็จแล้วเราก็ จัดด้ายให้มันตึงๆแล้ว เสร็จแล้วเราก็หมุนหมุน เป็นการปิดท้ายละทีนี้ท้ายจริงๆ ปิดท้ายละทำสักสองรอบค่ะ นี่ก็เสร็จแล้ว ชาย จากชายด้านนี้ ทำมาสุดจนถึงด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นการ สอยฟันปลาธรรมดานะคะทุกคนเป็นการสอยฟันปลาธรรมดา เสร็จแล้วด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ นี่ มันก็จะมาทบกันอย่างนี้นะคะทุกคน เวลาใส่เสื้อมันก็จะทับทบอย่างนี้เป็นกระโปรงก็กระโปรงถ้ามีแบบนี้มันก็จะทับกันอยู่อย่างนี้นะคะมันก็จะมีชายเนาะ เข้าใจนะคะทุกคนถ้าสงสัยตรงไหนก็ ทักมานะคะ ทักมาถามแม่หมอนได้นะคะแม่หมอนยินดีที่จะตอบให้ทุกข้อค่ะที่สงสัยนะคะ ตรงไหนที่ ไม่ชัดเจนก็บอกด้วยนะคะทุกคนแม่หมอนก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนานะคะแต่แม่หมอนก็เป็นช่างเย็บผ้าอยู่หรอก แล้วก็ มีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรตรงไหนก็ แนะนำแม่หมอนได้นะคะแม่หมอนยินดีค่ะ แล้วก็ขอ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนด้วยนะคะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจแม่หมอนจะได้มาทำคลิป ไปเรื่อยๆค่ะ มี ความรู้แค่ไหนแม่หมอนก็จะพยายาม ส่งต่อให้เพื่อนๆทุกคนจะได้ มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ มัน ของอย่างนี้เนาะถ้าเรารู้อยู่คนเดียวมันก็รู้อยู่คนเดียว ถ้าเราไม่อยู่แล้วหรือเราทำไม่ได้แล้วก็ไม่มีใครมาทำอีกค่ะก็แบ่งปันกันไปนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามแม่หมอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอนก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาดูมาชมแม่หมอนนะคะขอบคุณค่ะ